มาทำผมกับแพรกันค่ะวันนี้ลอนสวยและเป็นธรรมชาติมากบอกเลยนะว่าสาวผมยาวที่รักการฟาร์มผมต้องถูกใจสิ่งนี้ เพราะไม่ใช้ความร้อนเลย แล้วนอนตื่นมาผมไม่แข็งลอนมันดูสวยเป็นคลื่น step แรกทุกครั้งก่อนทำผม เราจะไม่ลืมลงเซรั่มค่ะ ตัวนี้จะทำให้ผมนิ่มนุ่ม ตื่นมาผมจะได้ไม่ฟูมาก แล้วก็ item ที่แพรใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของแบรนด์ Invisible ที่ชอบที่สุดเลยคือความนุ่มของแกนลอนค่ะทุกคนจับไปแล้วแล้วแบบเฮ้ยอยากจะเปรียบเทียบของอันก่อนมากเลยนี่ อันเก่าคือแข็งมากทุกคนเนี่ยคือทำให้แพรนอนไม่ได้เลยอะมาเริ่มกันเลยค่ะ ด้วยความที่ไม่ได้ทำนานก็ลืมเนอะว่ามันทำยังไงวะแพรกะทำวิธีใหม่พอม้วนด้านหน้าเสร็จจะเอาผมช่อหลังอะมารวมกับช่อหน้า แล้วก็เอาไปม้วนก็คือทำผิดนะ ก็ไม่เป็นไรนะแพรก็เลยแบบเอองั้นจิบมาช่อนึงแล้วจับม้วนให้มันจบๆไปเลยกะไม่ได้คาดหวังแล้วพอเราจับผมม้วนไปถึงปลายเนี่ยทุกคนก็ดึงน้องขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แบบเก็บผมให้มันกระชับขึ้น แล้วเราก็ใช้ยางมัดเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกแพรกังวลไอ้ตรงหางที่มันเหลืออยู่ปกติอะเวลาเหลือแค่เนี้ยตื่นมามันจะชอบเดิดแพรว่าเออช่างมันละอ่ะอีกข้างนึงจับม้วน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 พอทำเสร็จทั้งสองข้างอ่ะแพรก็จะดึงตรงหนังหัวของแพรให้มันแบบดูหลวมๆหน่อยนะคะ เวลานอนจะได้สบายขึ้น เพื่อความปังในการนอนนะคะ แพรก็จะเอายางถนอมผมอีกหนึ่งเส้นนะคะ มามัดรวบไว้ด้านหลังเป็นอันจบค่ะพรุ่งนี้มาดูกันว่ารอดไหม ปึ้ง ไม่อยากเชื่อว่าลอนมันธรรมชาติมากทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง แล้วตรงปลายที่แพรเคยกังวลอะที่ผมมันจะกระเดิดกระเดิดอะดูดิมันสวยภาพรวมไปหมดเลยค่ะ เชื่อแล้วว่า item ดีเนี่ยมันช่วยให้ผมของเราสวยได้จริง บอกเลยนะ ใครที่เป็นสายชอบทำลอนแล้วไม่อยากใช้ความร้อนเลยนะคะลอนเนี้ยคือตอบโจทย์